ดีครับคุณแม่
มานี่ค่ะ
ให้ดังมัน
อันนี้แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย
แกงเขียวหวาน
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลากาย
ปลากาย
ของที่เตรียมก็คือมีพริกแกงเขียวหวาน
อุปกรณ์
ลูกชิ้นปลากาย
ลูกชิ้นปลากาย ใบโหระพาใบโหระพา
ใบ ใบโหระพา
มะเขือ
มะเขือ
อ่ากะทิ
มะเขือเปราะเนาะ
หางกะทิ หัวกะทิ
หางกะทิหัวกะทิน้ำตาลเกลือ
น้ำตาลเกลือ ขนมจีนไว้กิน
ขนมโอ้ขนมจีนกินกับ
กับแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานเนาะครับเนาะ
ลูกชิ้นปลากาย
ครับครับ
เอานี่ใส่ก่อนนะคะ
ในหม้อมีหยังเนี่ย
นี่กับหัวกะทิ
หัวกะทิ
ใส่แล้วจ้า
โอ้ครับเดือดแล้ว
ต้มเดือดแล้วค่ะเดือดหน่อย
ครับครับ
เอานี่ใส่
พริกแกงเขียวหวาน
พริกแกงเขียวหวานใส่ลงไปนะ
ครับใส่เนาะครับเนาะ
จ้า
คุณแม่ศิลปินมักม่วนมื้อนี้เฮ็ด
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
ลูกชิ้นปลากาย
ปลา ลูกชิ้นปลากายเนาะครับปลากาย
จ้า ปลากาย
ปลากายบ่ใส่เนาะอะไร
เฮ็ดไปเรื่อยๆอะค่ะ
ศิลปินมักม่วน
แล้วเฮ็ดเฮ็ดขายไปเรื่อยๆ
โดยคุณแม่ศิลปินมักม่วนทำกับข้าว
แล้วถึงมักม่วน ผัดก่อนนะคะผัดก่อนนะคะ
ครับ
ผัดให้ขึ้น
เฮ็ดเป็นน้ำยาก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ
มันมันเป็นน้ำยาขนมจีนเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
กินกับขนมจีนโอ้สุดยอดเลย
ชุดสดชุดสดค่ะ
ครับ กินกับข้าวก็ได้
แม่นค่ะ
เอาเอาสวยมาห่อนเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็กินได้เนาะครับเนาะ
แล้วแต่
แล้วแต่
อืม
มีหยังก็กินนั่นล่ะ
ผัดให้ขึ้นมันก่อนนะคะ ผัดให้ขึ้นมันก่อนนะคะผัดพริกแกงให้ขึ้นมันก่อนนะคะ
ครับครับ พริกแกงเขียวหวานลง
ลงแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆให้ขึ้นมันก่อน
ผัดไปเรื่อยๆ ผัดกับ หัวกะทิเนาะคุณแม่เนาะ
หัวกะทิจ้าแม่นหัวกะทิจ้า
ครับ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่า
ให้ขึ้นมันก่อนนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าไม่ขึ้นมันไม่ได้นะคะ
ครับผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดเฮ็ดตามคุณแม่ครับบ่ผิดหวังครับ
ตามคุณแม่นี่แหละค่ะไม่ผิดหวังค่ะขายดี จะขายน้ำกินน้ำมันหรอค่ะ
กุ๊กชั้นหนึ่ง
แม่ค่ะ แม่คิดกับเขามาหลายปีแล้ว
เฮ็ดกับข้าวมาหลายปีแล้วนะครับเนาะ
แม่ก็อยากเจ้าเห็ดกับเขาแล้วเด้
สิเศร้าเฮ็ดให้ผู้ใดมาเรียนก็บ่มาเรียน การที่มาเรียนก็บ่คิดว่าสิเอาคิดสตงสตัง เนาะ
คนที่ตามบ่พอ
แต่ปานนั้นก็บ่มาเรียนบ่มาเรียนก็ เฮ็ดลง YouTube นี่ล่ะผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดตามเนาะเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าแม่นค่ะแม่นค่ะ
เฮ็ดลงแล้วก็ติดตามให้เรานำแน่
แม่เราแม่เรา ติดตามเราหน่อยเลยค่ะ
เออศิลปินมักม่วนเนี่ย ใน YouTube เลยเนาะ
แม่นจ้า แม่ก็ใส่
กดขึ้นมาก็สิเห็นคำว่าติดตามใส่กดติดตามเลยครับ
แม่ใส่ลูกชิ้นปลากาย ใส่ลูกชิ้นนะคะเออ
ลูกชิ้นลงมาหั่นผัดเนาะ
ลูกชิ้นลง ผัดนี่แล้วค่ะถึงมันแล้วค่ะใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ
ครับ ผัด หัวกะทิใส่พริก แกงเขียวหวาน แม่นเนาะ
จ้า
บาดนี้ก็เอาลูกชิ้นลง
ลง ลงไปค่ะ
ลูกชิ้นปลากาย
ปลากายผัดไปเรื่อยๆหน่อยนึงค่ะ
ผัด ลงแล้วก็ผัดต่อเนาะครับเนาะ
ผัดต่อค่ะ ตัดมันหน่อยนี่น้อย ตามด้วยเกลือหน่อยนึงนะคะ
ครับพริกเกลือลงนิดนึง
เกลือหน่อยนึงนิดนึงนะคะ ไม่นิดหรอกค่ะ เยอะเหมือนกัน นะคะ
ครับสนใจเฮ็ดตามเด้อพี่น้อง
ติดตามด้วยค่ะ ติดตามพี่แม่นี่แหละค่ะ
ครับ บ่ผิดหวังเนาะ
ไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวังความอร่อย
ไม่ผิดหวังความแซ่บ
<laughs> ความแซ่บความนัว
แซ่บหลายๆนี่แหละ
<laughs>
ที่แม่สิใส่ หางกะทิ
ต่อไปหางกะทิลง
หางกะทิ ลง
ครับ ไงเห็ดขายเลยพี่น้องเลยนี่
เฮ็ดขายน้ำกินน้ำ
เห็ดกินกับสิบ่ใส่หลายปานนี้เนาะ
แม่นค่ะ
<laughs> หางกะทิลง
หัวกะทิลงหน่อยนึง
หัวกะทิลงตามไปอีก
แม่นไหม
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
เหลือไว้ถ้าเอาไว้ตอนจบเนาะครับเนาะ
จานจบ
ครับ
นะคะ
<laughs> โอ้ย
ปิดฝาไว้หน่อยนึงค่ะ
เห็นคุณแม่เห็นเห็นคุณแม่เห็นแล้วก็หิวเด้
เล็ก ปิดฝาไว้
ปิดฝาสิบ
ประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีหรอก
เอาไปถึงสิบนาทีนะครับเนาะอ่าให้มันเดือดก่อนเนาะครับเนาะ
ปิดไว้นะคะก่อนนะคะ ค่ะค่ะ
ครับเดี๋ยวมันเดือดมาเจอกันเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ
ค่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ
คุณแม่เออเดือดยัง
เดือดแล้วค่ะ
โอ้เดือดแล้ววะ
เดือดแล้วค่ะ
ครับครับ ขั้นตอนต่อไป
เดี๋ยวมะเขือลงนะคะ
เอามะเขือโอ้มะเขือลง
นี่ค่ะ
ตอนนี้มันเดือดแล้วเนาะ
เดือดแล้วค่ะเขือลง
มะเขือลง
เขือลงเลยนะคะ
<laughs>
แล้วลง
โอ้เนาะ พี่น้อง เอฟ ซี พอดีว่า แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาไก่
เดี๋ยวปิด แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงปิดฝาแป๊บนึง
ปลาไปใส่มันโอ้ปลามันก็กลายเป็นลูกชิ้นแล้วปิดฝาต่อ
ปิดฝายังปิดแล้ว แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
ครับ เดี๋ยวมาพอกันดี
ค่ะ
มะเขือใส่กระล่อให้มันเดือด
นิดนึงค่ะ
อันนี้ก็โดนเติมแล้วเนาะ
เติมแล้วค่ะ
เดือดแล้วกะ
เติมแล้วนะคะ
ขั้นตอนต่อไป
ตอนต่อไป น้ำตาลใส่หน่อยนึงนะคะ
น้ำตาลใส่หน่อยหนึ่ง
ตาลหน่อยนึง
อยู่ในขั้นตอน ปรุงรส
ปรุงรส
เนาะ
ปรุงรสก่อนซิมึง
<laughs> แกงเขียวหวานปลาปลา
ปลา
กายเนาะครับเนาะ
ปลากายนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ
อ่า
อีแม่ชิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ่าสิเบิ้งเสียบก็เสียบ
แซ่บบ่แซ่บกับเบิ่งเอาเด้อนี่ สุดยอดเลยนะคะ
<laughs> เป็นไงคุณแม่
แซ่บอีหลี
แต่โอ้ยโยกโปเลย
นี่ยกโปเลย หัวกะทิลงไปนะ
ขั้นตอนต่อไป
หัวกะทิลง
หัวกะทิลง <laughs> ไอ้หัวกะทิที่เหลือเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
หัวกะทิลง ครับ
เสร็จแล้วนะคะปิดไฟ
เสร็จแล้วนี่
แม่นค่ะ ปิดไฟ
ปิดแก๊สแล้วพี่น้องเสร็จแน่นอน
แน่นอนมาดูใกล้ๆเลยนะคะ
ไปเพิ่งไกลๆไปเพิ่งไกลๆ
โอ้โหน่าทาน
เพื่อนนะอายตัวๆนะคุณแม่เนาะ
สวยมากเลยนะคะอายจนเทือนเลย
โอ้แต่แซ่บเลย
อืมแซ่บอีหลีใส่โหระพา
โอ้
หน่อยเดียวพอ โหระพาหน่อยนึงนะคะ แม่ต้องที่มึงอีกเด้อีแม่หิวข้าวเลยนี่ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตามอีแม่ในเด้อขนมจีนมื้อนี้สิกินขนมจีนเด้อมื้อนี้
กินกับขนมจีนเนาะคุณแม่เนาะ โอ้สุดยอดเลย
แซ่บ แซ่บจริงๆนะคะ
เป็นอันว่าเสร็จ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็บ่ล่อล่ะบ่ล่อสาร <laughs> ลา
ล่าหากินแล้วบัดนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ